เรื่อง ปุกกุสะ มัลลบุตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็สมัยนั้น โอรสเจ้ามัลละพระนามว่าปุกกุสะ เป็นสาวกของอาราลดาบส กาลมโคต เดินทางไกลจากกรุงกุสินาราไปกรุงปาวา เห็นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ควงไม้ต้นหนึ่ง ครั้นแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ บรรพชิตทั้งหลายย่อมอยู่ด้วยธรรม เป็นเครื่องอยู่อันสงบอย่างยิ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เรื่องมีอยู่ว่า อาลารดาบส กรมโคต เดินทางไกล แวะลงข้างทางที่ควงไม้ต้นหนึ่งที่ไม่ไกล เวลานั้น เกวียนตั้งห้าร้อยเล่ม ได้ผ่านท่านอาราลดาบส กรมโคต ติดติดกันไป ขณะนั้น บุรุษคนหนึ่งกำลังเดินตามหลังหมู่เกวียนมา เข้าไปหาท่าน อาลารดาบส กรมโคตถึงที่อยู่แล้ว ได้ถามท่านอาราลดาบสดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านเห็นเกวียนห้าร้อยเล่มผ่านไปบ้างหรือไม่ ท่านอาลารดาบสตอบว่า เราไม่เห็นเลย ผู้มีอายุ ท่านได้ยินเสียงหรือไม่ เราไม่ได้ยินผู้มีอายุ ท่านคงหลับกระมัง เราไม่ได้หลับผู้มีอายุ ท่านยังมีสัญญาอยู่หรือ เรายังมีอยู่ผู้มีอายุ ท่านยังมีสัญญาตื่นอยู่ ไม่ได้เห็นเกวียนตั้งห้าร้อยเล่ม ที่ผ่านติดติดกันไป ทั้งไม่ได้ยินเสียง ก็ผ้าทาบของท่านเปลอะเปื้อนฝุ่นธุลีบ้างไหม เป็นอย่างนั้นผู้มีอายุ บุรุษนั้นมีความคิดดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ บรรพชิตทั้งหลายย่อมอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อันสงบอย่างยิ่ง ดังที่ท่านอาลารดาบส ผู้ยังมีสัญญาตื่นอยู่ ไม่เห็นเกวียนตั้งห้าร้อยเล่มที่ผ่านติดติดกันไป ทั้งไม่ได้ยินเสียงเขาประกาศความเลื่อมใส อย่างยิ่ง ในท่านอาราลดาบส กรมโคตแล้วจากไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พระผู้มีพระภาคตรัสถามปุกกุสะว่า ปุกกุสะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร อย่างไหนทำได้ยากกว่ากัน เกิดขึ้นได้ยากกว่ากัน ผู้ยังมีสัญญาตื่นอยู่ ไม่เห็นเกวียนตั้งห้าร้อยเล่มที่ผ่านติดติดกันไป ทั้งไม่ได้ยินเสียง กับผู้ที่ยังมีสัญญาตื่นอยู่ เมื่อฝนกำลังตก ตกอย่างหนักฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่ ก็ไม่ได้ยิน และไม่ได้ยินเสียง ปุกุสะทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เกวียนห้าร้อยเล่ม หกร้อยเล่ม เจ็ดร้อยเล่มแปดร้อยเล่ม เก้าร้อยเล่ม พันเล่ม เกวียนหนึ่งแสนเล่ม จะเปรียบกันได้อย่างไร แท้จริง ผู้ที่ยังมีสัญญาตื่นอยู่ เมื่อฝนกำลังตก ตกอย่างหนัก ฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่ ก็ไม่ได้เห็นและไม่ได้ยินเสียง อย่างนี้แหละทำได้ยากกว่า และเกิดขึ้นได้ยากกว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ปุกกุสะ คราวหนึ่งเราพักอยู่ที่โรงกระเดื่อง เขตกรุงอาตุมา เวลานั้นฝนกำลังตก ตกอย่างหนัก ฟ้าแลบ ฟ้าผ่าอยู่ ชาวนาสองคนพี่น้อง และโคงานสี่ตัว ถูกฟ้าผ่าใกล้โรงกระเดื่อง ขณะนั้นหมู่มหาชนในกรุงอาตุมา ออกไปมุงดูชาวนาสองคนพี่น้อง และโคงานสี่ตัวที่ถูกฟ้าผ่า เราออกจากโรงกระเดื่อง จงกรมอยู่ที่กลางแจ้ง ใกล้ประตูโรงกระเดื่อง บุรุษคนหนึ่งออกมาจากหมู่มหาชน เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ได้ไหว้เรา ยืนณที่สมควร เราได้ถามบุรุษนั้นดังนี้ว่า ผู้มีอายุ หมู่มหาชนนั้นชุมนุมกันทำไม บุรุษนั้นตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เดี๋ยวนี้เอง ขณะที่ฝนกำลังตกอย่างหนัก ฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่ ชาวนาสองคนพี่น้องและโคงานสี่ตัวถูกฟ้าผ่า หมู่มหาชนชุมนุมกันเพราะเหตุนี้ ท่านไปอยู่เสียที่ไหนเล่า เราตอบว่า เราก็อยู่ที่นี่แหละ บุรุษนั้นถามว่า ท่านเห็นหรือไม่ เราตอบว่าเราไม่เห็นเลย ผู้มีอายุ บุรุษนั้นถามว่า ท่านได้ยินเสียงหรือไม่ เราตอบว่าเราไม่ได้ยิน ผู้มีอายุ บุรุษนั้นถามว่า ท่านคงหลับกระมัง เราตอบว่าเราไม่ได้หลับ ผู้มีอายุ บุรุษนั้นถามว่า ท่านยังมีสัญญาอยู่หรือ เราตอบว่าเรายังมีอยู่ ผู้มีอายุ บุรุษนั้นถามว่า ท่านยังมีสัญญาตื่นอยู่ ขณะฝนกำลังตก ตกอย่างหนัก ฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่ ไม่ได้เห็นและไม่ได้ยินเสียงเลยหรือ เราตอบว่าเป็นอย่างนั้น ผู้มีอายุ บุรุษนั้นมีความคิดดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ บรรพชิตทั้งหลายย่อมอยู่ด้วยธรรม เป็นเครื่องอยู่อันสงบอย่างยิ่ง ดังที่ท่านสมณะ ผู้ยังมีสัญญาตื่นอยู่ เมื่อฝนกำลังตก ตกอย่างหนัก ฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่ ก็ไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงเลย เขาประกาศความเลื่อมใสอย่างยิ่งในเรา กระทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ปุกุสะ มัลลบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอโปรยความเลื่อมใส ที่มีในอาราลดาบส กรมโคต ไปตามกระแสลมที่พัดแรง หรือลอยในแม่น้ำกระแสเชี่ยว พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมกับพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลำดับนั้นปุกุสะ มัลลบุตร รับสั่งเรียกบุรุษคนหนึ่งมาตรัสว่า พนาย เธอช่วยนำผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่หนึ่ง ของเรามา บุรุษนั้นรับคำแล้ว นำคู่ผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่นั้นมาให้ จากนั้นปุกุสะมลบุตร ได้น้อมคู่ผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่นั้น เข้าไปถวายพระผู้มีพระภาค พร้อมกับกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดรับคู่ผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่นี้ เพื่ออนุเคราะห์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ปุกุสะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงให้เราครองผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งให้อานนท์ครอง ปุกุสะมัลลบุตรทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ถวายให้พระผู้มีพระภาคทรงครองผืนหนึ่ง ถวายให้พระอานนท์ครองอีกผืนหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้ปุกุสะมัลลบุตรเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบฉโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถา ลำดับนั้น ปุกุสะมัลลบุตร ผู้อันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบฉโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถา ลุกจากที่นั่งถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมื่อปุกุสะมัลลบุตรจากไปไม่นาน ท่านพระอานนท์ได้น้อมคู่ผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่นั้น เข้าไปคลุมพระวรกายของพระผู้มีพระภาค พอท่านพระอานนท์น้อมเข้าไปคลุมพระวรกายของพระผู้มีพระภาค ผ้านั้นปรากฏสีเปล่งปลั่งเหมือนถ่านไฟที่ปราศจากเปลว ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ พระชวีวันของพระตถาคตบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งนัก คู่ผ้าเนื้อละเอียดสีทองน่าใช้คู่นี้ พอข้าพระองค์น้อมเข้าไปคลุมพระวรกายของพระผู้มีพระภาค ปรากฏสีเปล่งปลั่งเหมือนถ่านไฟที่ปราศจากเปลว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น อานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น กายของตถาคตย่อมบริสุทธิ์ ผิวพรรณผุดผ่องอย่างยิ่งอยู่ในสองคราว กายของตถาคตย่อมบริสุทธิ์ ผิวพรรณผุดผ่องอย่างยิ่งอยู่ในสองคราวอะไรบ้าง คือหนึ่งในราตรีที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สอง ในราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อานนท์ กายของตถาคตย่อมบริสุทธิ์ ผิวพรรณผุดผ่องอย่างยิ่งอยู่ในสองคราวนี้แล ในปัจฉิมยามแห่งราตรีวันนี้ ตถาคตจะปรินิพพานในระหว่าง ไม้สาระทั้งคู่ ในสารวันของมัลละ อันเป็นทางเข้า กรุงกุสินารา มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยังแม่น้ำกกุธากัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ปุกุสะน้อมถวายผ้าสีทองเนื้อละเอียดคู่หนึ่ง พอพระศาสดาทรงครองผ้าคู่นั้น มีพระชวีวันดั่งทองงดงามยิ่งนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ต่อมาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปยังแม่น้ำกกุธา เสด็จลงสงในแม่น้ำกกุธา ทรงดื่มและเสด็จขึ้นไปยังอัมพวัน รับสั่งเรียกท่านพระจุนทกะมาตรัสว่า จุนทกะ เธอช่วยปูสังคติซ้อนกันสี่ชั้น เราเหน็ดเหนื่อยจะนอนพัก ท่านพระจุนทกะทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ปูสังคติซ้อนกันสี่ชั้น พระผู้มีพระภาคทรงสำเร็จสีหสายา โดยพระปรัตเบื้องขวา ทรงซ้อนพระบาทเหลื่อมพระบาท ทรงมีสติสัมปชัญญะ ทรงกำหนดพระทัยพร้อมจะเสด็จลุกขึ้น ส่วนทางท่านจุนทกะ นั่งเฝ้าอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคในที่นั้น พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดา ผู้ทรงเข้าถึงสภาวะตามความเป็นจริง หาผู้ใดในโลกเสมอเหมือนมิได้ เสด็จถึงแม่น้ำกกุธาที่มีน้ำใสจืดสนิท สะอาด ทรงสงแล้วทรงคลายเหน็ดเหนื่อย พระบรมศาสดาทรงพร่ำสอนแจกแจงธรรม ในพระศาสนานี้ เป็นผู้แสวงหาคุณใหญ่ ครั้นสงสนานและทรงดื่มน้ำแล้ว ก็เสด็จนำหน้าหมู่ภิกษุสงฆ์ไปยังอัมพวัน รับสั่งภิกษุชื่อจุนทกะมาตรัสว่า เธอช่วยปูสังคติซ้อนกันสี่ชั้น ให้เป็นที่นอนพักแก่เรา ท่านพระจุนทกะรูปนั้น ผู้ได้รับการฝึกมาดีแล้ว พอได้รับคำสั่งก็รีบปูสังคติซ้อนกันสี่ชั้น พระศาสดาบรรทมแล้ว ทรงหายเหน็ดเหนื่อย ฝ่ายท่านพระจุนทกะ ก็นั่งเฝ้าเฉพาะพระพักอยู่ในที่นั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า อานนท์ อาจมีใครทำให้นายจุนทะ กันมารบุตร ร้อนใจว่า จุนทะ การที่พระตถาคตเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นมื้อสุดท้ายแล้วปรินิพพาน ท่านจะไม่ได้อานิสงส์ความดีงามก็จะได้โดยยาก อานนท์ เธอพึงช่วยบรรเทาความร้อนใจของนายจุนทะกัมมารบุตรอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุจุนทะ การที่พระตถาคตเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นมื้อสุดท้ายแล้วปรินิพพาน ท่านจะได้รับอานิสงส์ ความดีงามก็จะได้โดยง่าย เรื่องนี้เราได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค และจำได้ว่าบิณฑบาตสองคราว มีผลเสมอกัน มีวิบากเสมอกัน มีผลมากกว่า มีอานิสงส์มากกว่า ยิ่งกว่าบิณฑบาตอื่นๆ บิณฑบาตสองคราวอะไรบ้าง คือหนึ่ง บิณฑบาตที่พระตถาคตเสวยแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สอง บิณฑบาตที่พระตถาคตเสวยแล้วปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ บิณฑบาตสองคราวนี้มีผลเสมอกัน มีวิบากเสมอกัน มีผลมากกว่า มีอานิสงส์มากกว่า ยิ่งกว่าบิณฑบาตอื่นๆ กรรมที่จุนทกมารบุตรสั่งสมไว้เป็นไปเพื่ออายุ เป็นไปเพื่อวรรณะ เป็นไปเพื่อสุขะ เป็นไปเพื่อยศ เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อความเป็นใหญ่ อานนท์ เธอพึงช่วยบรรเทาความร้อนใจของจุนทะกมารบุตรอย่างนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบความนั้นแล้ว ทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ผู้ให้ย่อมเพิ่มพูนบุญ ผู้สำรวมย่อมไม่ก่อเวร ส่วนผู้ฉลาดย่อมละกรรมชั่วได้ ผู้นั้นดับได้แล้วเพราะสิ้นราคะ โทสะ และโมหะ พนวารที่สี่ จบ